แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง อย่าได้พบอันหมาน อย่าได้พานอันหาย อย่าได้มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น อย่ามีลม อย่ามีฝน อย่ามีฟ้า อย่ามีพายุ ให้คนฮักคนหอม คนหลงให้ไหล คนนิยมสมพร บ่เป็นตาใดก็ขอให้ได้ บ่เป็นตาดีก็ขอให้ดี จงเป็นมหานิยม จงเป็นมหามงคล จงเป็นมหาเสน่ห์แก่ลูกๆหลานๆทุกชีวิต เดินทางไปไสมาไสขอให้ตลอดปลอดภัยทุกทิศทาง ขอความสุข ขอความสมหวัง ขอความปัง ขอความดัง ขอความมั่งคั่ง ขอความร่ำ ขอความรวย ขอความสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ จงบังเกิดแก่ลูกหลานทุกๆชีวิต และพี่น้องทุกๆท่านด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
วิหารนะครับ
ละว่าโอ้นอผู้ฟังเอ่ย และสาวน้อยลำเพลินโชว์มาลำลองจะลองงานบ้านพ่อแม่ นับเป็นบุญเด้อแท้แท้บ่ลืมแห่งพระคุณ คนรุ่นใหม่หลายคนยังบ่คุ้นคำว่าหมอลำเพลิน มีความเป็นตอนซอยทางลาก่อน ลาก่อนสิบรรยายเรื่องบรรยอครูผู้สอนสั่งทำพิธีเด้อยกออกขอพรทานให้ซอยสู่ และกราบขอพรผู้ประทับอยู่สวงสวรรค์ เทวดาอารักษ์ให้เพิ่นลงมาตุ่มอีกส่วนสูงทางที่เจ้าแม่ธรณีพญานาคอยู่เบื้องล่าง ทางบาดาลไตแม่น้ำแห่งนาคำเรื่องเล่า เราว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ องค์พระพิฆเนศเจ้าผู้เป็นใหญ่ในสงสาร ซอยประทานความสำเร็จให้คนได้ยอมซอยให้คนมาโฮม
ในตอนนี้ขอขมา น้อง ความ เสียสิไทย ฟังลำเพลินเด้อเจ้าอย่ามีเศร้าดอกเบาได้ สาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อน้องอายฝากไว้เด้อ อย่าไล่ป่า เต้ยจนว่าแฟนฟัง เสด็จกัน นอไว้รุ่น ลาบอกเคยลืมคุณพระเจ้า ซอยยังเอา แน่เด้อพ่อ ถ้าไฟแสงสี อลังการ ตะการตาเด้อกะดอ แค่มา จอ หน้าเวที อย่าล้อเลียน โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ยละนา ย้อนนิทานมาฮอดนี้ ที่ดีสู้ ว่าประการไหน จารในนางป่าองค์อภัยในตอนนี้ ลานี้จากนางมันหายกายนาที นอกกวงใหญ่ องค์อภัยก็อยู่ซ้อนบ่วางนอ แม่นหังนา เด ละนอ โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ยนอ
พี่น้องขอเสียงมือสดๆแหน่ นี่คือทำนองลำเพลินพี่น้องครับเป็นทำนองลำของลูกหลานสาวน้อยลำโอ้นะครับเป็นการลำถวายจากตัวแทนศิลปิน พ่อคู่ พ่อพญาตลอดกาลพี่นันนันทพงศ์พร้อมด้วยแม่ติ๋มกุสุมา
ดอกสะโอ ยังบังตอนตั้งสีกงแยม ต้องเห็นหน้าผู้บ่าวผู้นี้ และนั่งลงหยุดสะอื้นและนั่งลงหยุดสะอื่นนึกว่าพี่ มาคนเดียว
พี่น้องก็ป้อนได้เด้อผู้ใดอยากป้อนน้ำหมอลำป้อนเลยป้อนขอให้ปูเฮานำกันมื้อนี้สงกรานต์ครับ ผู้ใดป้อนขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อรวยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแพรพาป้อนได้ไหมลูกมา มาข้างในมา ใครอีกบ้างผู้หญิงได้แก่ไหมพี่เดีย ได้ไหมขึ้นมา ขึ้นมา เออ พร้อม ได้ไหม มาขึ้นมา เอามวนพี่น้องมวนบุญบ้านเฮาเอิ้นเอิ้นเอิ้นเออ โหมันถือนะแม่เด้อ เป็นมาปูบ้านเฮามักมวนแม่นบ่ ปูบ้านเฮามักมวนสิแม่เอามวนมวนเด้อมื้อแรกให้หมานตีบเด้อปูเด้อผู้ใดป้อนผู้ใดป้อนให้หมานตีบ เนี่ย